คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมในงวดประจำวันพุธที่ 10 นะครับผมเมษายนพศ 2567 กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับที่แอดมินได้บูชามาจากวัดไพพนานะครับจังหวัดศรีสะเกษก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับท้ายคลิปอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ หลังจากมีความโชคดีกับเลขธูปปู่นะครับก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องนะครับแอดคิมพารวย นะครับคิดคำนวณได้4กับ2นะครับงวดที่แล้วนะครับก็มา5 4ตัวเจาะ นะครับใครที่อยู่ในกลุ่มได้5 4ตัวเจาะนะครับไอคิมเจาะให้อยู่2ก็เม็ดเดียวก็มา3 2 2 3ฝั่งสปป.ลาวนะครับฝั่งหน้าก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับในกลุ่มถึงจะได้นะครับแอดเจาะ5คู่สำหรับหน้าช่องเจาะไปไม่ถึงนะครับแอดเจาะให้3คู่นะครับก็อย่างที่เรียนเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันก็จะน้อยมากจะเยอะนะครับเจาะเยอะคู่ก็โอกาสพลาดก็จะน้อยในกลุ่มเจาะ5คู่เจาะเข้า5 4ก็ยินดีกับพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มเนาะ โอเคนะครับแอดก็จะมาจุดขอโชค FC พี่น้องลุ้นไปด้วยกันเราลุ้นเราชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมี เหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับก็จะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ FC พี่น้องสนใจคาถาพระคดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวติยสัง มหาจักรวติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ เสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะ สาธุ สาธุสาธุ ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธที่ 10 นะครับเมษายน พ.ศ. 2567 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันและลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับขอบารมีเหรียญหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงมนต์บันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธที่10เมษายนพ.ศ. 2567 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจจะแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมได้เผื่อความเห็นตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ